เปลี่ยนวิธีคิด อเมริกาส่งนักบินไปในอวกาศ แต่ก็เจอปัญหาปากกาเขียนไม่ออก นักวิทยาศาสตร์ระดมปัญญา เพื่อประดิษฐ์ปากกาที่สามารถเขียนในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วงได้ แต่ต้องทุ่มเงินหลายร้อยล้านเหรียญและใช้เวลาไปหลายปี ในที่สุดก็ได้ปากกาที่สามารถเขียนได้ทุกพื้นที่ แม้ในน้ำก็เขียนได้ ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวง แต่นักบินอวกาศรัสเซียที่ประสบปัญหาเดียวกัน กลับใช้ดินสอเขียนแทนปากกา ที่โรงงานผลิตสบู่ในประเทศญี่ปุ่น ประสบปัญหาเมื่อส่งสินค้าไปแล้ว ลูกค้าบ่นเรื่องบางกล่องไม่มีสบู่เป็นกล่องเปล่าๆทางโรงงานจึงตัดสินใจตั้งเครื่องเอ็กซเรย์เพื่อตรวจสอบ ใช้เงินลงทุนไปหลายล้านเยน กล่องไหนไม่มีสบู่ก็ตรวจจับได้ทำให้สามารถส่งสบู่ที่ไม่มีกล่องเปล่าได้ แต่โรงงานผลิตสบู่ในจีนก็ประสบปัญหาเดียวกัน ช่างคุมงานใช้พัดลมตัวใหญ่ๆ เป่าลมผ่านสายพานลำเลียง กล่องเปล่าก็ปลิวกระเด็นออกไป คนเราเวลาประสบปัญหา ส่วนมากมักคิดแต่จะแก้ปัญหา ทุ่มกำลังสติปัญญา ทุ่มเทเวลาเพื่อแก้ปัญหานั้น ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นมองที่ทางออก ปัญหาและอุปสรรคทั้งหลาย บางทีจะกลายเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยไปเลย เมื่อคุณเจอปัญหาลองเปลี่ยนวิธีคิดแล้วคุณจะประหลาดใจ แครอทไข่เม็ดกาแฟ ตั้งหม้อน้ำทั้งหมด3ใบ จากนั้นใส่แครอทลงในหม้อใบแรก ใส่ไข่ในหม้อใบที่2ใส่เม็ดกาแฟที่บดละเอียดแห้งในหม้อใบที่3ปล่อยให้ต้มทั้งหมด15นาที จากนั้นนำสิ่งที่ได้จากการต้มออกมา แครอทซึ่งก่อนต้มมีเนื้อแข็งกลับนิ่มลง ไข่ซึ่งมีเนื้อในที่อ่อนเหลว บัดนี้เนื้อในกลับแข็ง กาแฟสลายไปแล้ว แต่น้ำที่ใช้ต้มกลับมีสีและกลิ่นที่หอมของกาแฟ เปรียบได้กับชีวิตของคนเราซึ่งไม่ง่ายเสมอไป และไม่ราบรื่นอยู่เสมอ อาจมีบางอย่างที่ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวัง อาจมีใครที่เขาไม่ปฏิบัติกับเราอย่างที่เราอยากให้เขาทำ เราอาจจะทำงานหนักแต่ไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ และเมื่อพบอุปสรรคเราจะเป็นอย่างไร ลองกลับไปเรื่องหม้อต้มน้ำ น้ำเดือดเสมือนอุปสรรคในชีวิตของคนเรา เราอาจเป็นเหมือนแครอทที่ก่อนจะพบอุปสรรคมีความเข้มแข็งและยืนหยัด แต่กลับกลายเป็นอ่อนปวกเปียก รู้สึกเหนื่อยล้าสิ้นหวังและล้มเลิกความตั้งใจ หมดสิ้นความพยายามที่จะต่อสู้ต่อไป จงอย่าเป็นเหมือนแครอท เราอาจเป็นเหมือนไข่ ที่เริ่มต้นด้วยจิตใจที่อ่อนโยนและอ่อนไหว แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นคนที่แข็งกร้าว ไร้ความรู้สึก เกลียดชังผู้อื่น ไม่ชอบตัวเอง กลายเป็นคนที่ไร้หัวใจ ไร้ความรู้สึกที่อ่อนโยน มีแต่ความขมขื่น จงอย่าเป็นเหมือนไข่ เราอาจเป็นเหมือนเม็ดกาแฟ ต้มเดือดไม่ได้เปลี่ยนแปลงผงกาแฟ แต่ผงกาแฟกลับทำให้น้ำเปลี่ยนไป เพราะผงกาแฟทั้งสีกลิ่นและรสชาติ เราอาจเลือกเป็นเม็ดกาแฟที่รู้จักจะใช้ประโยชน์จากอุปสรรคที่เราประสบ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สร้างสมความรู้ทักษะและความสามารถใหม่ๆ มีประสบการณ์มากขึ้น ทำให้สิ่งแวดล้อมรอบข้างดีขึ้น การที่เราจะประสบความสำเร็จได้ เราต้องพยายามอย่างไม่ลดละ ต้องเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่เราทำ ไม่ท้อแท้ มีความอดทนและภาคเพียรพยายาม จงระลึกไว้เสมอว่า ปัญหาและอุปสรรคทำให้เราเข้มแข็งขึ้น เก่งขึ้น และแกร่งกล้าขึ้น ในยามที่เราพบอุปสรรค เราเลือกที่จะเป็นอย่างไร เราอยากเป็นแครอท ไข่ หรือเม็ดกาแฟ จงเป็นดั่งเม็ดกาแฟ